สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Dregon quest ภาค 4 เควสพิศวงราชันมังกรผงาดภาค 4 ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะครับ แล้ว Dregon quest ภาค 4 เควสพิศวงราชันมังกรผงาดภาค 4 นี่เป็นเกมของเครื่อง Family แต่ผมได้เอาลงในมือถือแล้วถ้าใครอยากเล่นอย่างไรก็ลองเข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็พิมพ์ว่า Tak Oda ข้างในมันจะมีคลิปนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการครับ แล้วMANGA PDF เป็นเว็บการ์ตูนญี่ปุ่นจ๋านะครับ โอเค ผมก็ได้เก็บเวล มา10กว่าก็คือตัวหนึ่ง11ตัวหนึ่ง12นะครับ เรายังไม่ได้ซื้อ พวก ของแต่งกายนะ ส่วนเนี่ยเป็นพวกพลังอะไรอย่างเงี้ยที่เราสู้กับ มอนแล้วมันก็ drop มานะ เดี๋ยวหาก่อนว่า ใส่อะไรได้มั่ง เพราะเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อเองแหละ ผมมีเงินอยู่ เยอะมีเยอะมีเยอะ มีเงินอยู่เท่าไหร่ 7,700 นะครับ เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะ ขอกด speed ด้วย คือที่ผมต้องมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย ไอตัวพวกเนี้ยมันสู้กับเราไม่ค่อยได้อะ คือตรงเนี้ย มันจะต้องมีเวลเท่าไหร่ คือ น่าจะประมาณเกือบ20ได้มั้ง เพราะที่ดูของAK 72เนี่ย คือเขาเล่น ประมาณ14-15 ใช่ไหม แต่ถามว่าถ้าเราเล่นน่ะ เราต้องเล่นเยอะกว่าเขาไง นี่แล้วเราก็เข้าไปนะ นี่คือ หมู่บ้านของเรานะ แล้วเราก็เข้ามาถามว่า ผู้เฒ่าหาคนที่ มันจะเขาแนะนำไอ้ตัวที่เป็น ลูกศิษย์ของคนฆ่าพ่อเราอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ ผมแปลง่ายๆ โอเค แล้วนี่คือบ้านเรามั้ง ไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้ เห็นป่ะ เราเลือกตรงนี้นะ ไม่มีอะไร นี่ถ้าขึ้นมาก็เป็นบ้านเรา โอ้มีหีบด้วย รู้สึกเมือง อุ้ย รู้สึกเมืองเนี้ยเห็นเขาว่าน่าจะมี ของแต่งตัวที่ดีที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะ ซื้อไปก่อนเลย ผมก็ไม่ดูอะไรมาเลยนะว่า เอ้ย 15 เนี่ย ไอ้อะไร ไม่ใช่ 15 550 เนี่ย มันคืออะไร นี่มันขายยานะเนี่ย พวกเนี้ยบิงอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนักเวทเราก็มีแล้ว นี่ร้านขายยาแน่เลย ร้านขายพวก พลังอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เพราะเรามีตัววาร์ปใช่ไหมเนี่ย อันนี้วาร์ปทั้ง อยู่ในด่านทั้ง บิน วาร์ปไปที่เมืองต่างๆ เนี่ย อันนี้ผมรู้มา เห็นป่ะ 4 เมือง ผมเดินไป4เมืองแล้ว มันก็ไม่มีอะไรเนี่ย เราซื้อก็แหละ มีร้านเดียว ไม่รู้เป็นอาวุธหรือเปล่านะ ตัวพระนะ อันนี้พระ แล้วก็ ตัวข้างล่างนี่จะเป็นนักเวทมั้ง นี่ ป้องกันใส่ไม่ได้ไปโถ ซื้อมาผิด งั้นซื้ออีก ซื้อกันแล้วกันนะ เอาไม่หมดเลย ขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง คือตัวพระมันจะมีฮิวนะครับ ไม่ได้ นี่ได้แล้วได้ละ แค่นี้ก็ได้ เอา ของอะไรไม่ใช่ทิ้งไปด้วย อันนี้ขาย โอ้ ขี้เกียจขาย นี่วิ่งนะครับ โอ้ ขาย22 บาทนี่ท่าทางจะของไม่ดี เอาโอเค ออกไปเลย แล้วเราก็เดินไปหาไอ้นี่นะ ไอ้ ตัว ไอ้ลูกศิษย์ของคนที่ฆ่าพ่อเราอะ เพราะว่าอะไร ทำไมถึงรู้ คือ เข้ามาคุยกับไอ้คนแก่นะ ก็บอกว่า เขาชอบ ไปในถ้ำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จำไม่ได้จะพูดยังไงดี คือมันอยู่ในถ้ำแล้วกัน ตรงแถวนี้ไม่ใช้สู้นะครับ ผมลืมสู้ ลืมเมื่อกี้นี้ก็ตีมันตายเลย ในนี้จะมีของอยู่สองอย่างนะ 1หาของ 2หาไอ้คนที่จะมาช่วยเราอ่ะ นี่ทางนี้ไม่ต้องเดินไปนะ แต่ผมเดินมาให้ดูนะ มาทียิบเลย ได้วาไปไอ้วิง ทิ้งไม้เนี่ยทิ้ง เก็บไว้อันหนึ่ง เดี๋ยวเราเหยียบตรงสัญลักษณ์นั่นนะ วาร์ปไอไม่ใช่วาร์ปไอลิฟ มันจะมาทำเหมือนแบบเป็นลิฟต์อ่ะ นี่เดี๋ยวไปเอา ไอ้ลูกแก้วนะครับ มีลูกแก้วอะไรสักอย่างอ่ะ อยู่ข้างล่างนะ มอนทีเกิน ต้องลงไปอีกนะ ประมาณสัก2ชั้นนะมั้ง นี่ถึงแล้วถึงแล้วนี่เห็นป่ะฝั่งนู้นมีคนใช่ไหมแต่ฝั่งเนี้ยมีหีบไอ้นี่อยู่ ที่เราต้องการเก็บเนาะ เห็นป่ะนี่ อยู่ตรงนี้หน้าตาชื่อว่าร่อยนี่ ชื่อนี้นะ อันนี้นะครับถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่ก็ตามเขาเลย โอเคเราก็ขึ้นมาชั้นนี้ แต่ทีนี้จะไปหาไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะ มันเป็นเหมือนเป็นอัศวินอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบยังไงเลือดมันเยอะอะ ต้องไปอีกด้านหนึ่งนะครับ เราเห็นแล้วเราเห็นมันแล้ว นี่ เราจะมาถามเขาไง ว่า ใช่ไอตัวที่มันเป็นลูกศิษย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย คือไม่ได้ถามหรอกเพราะไอ้นี่เดี๋ยว เขาก็จะบอกว่าไอ้วิชาที่ มันขโมยไปอ่ะ มันมีการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเข้าร่วมช่วยเราเป็นอีกแรง คือจริงๆอ่ะมันต้องหาอยู่แล้วคนเนี้ยเป็นเหมือนตัว ช่วยรับ damage อ่ะ แล้วถามว่าไม่เดินออกไปก็ได้เนี่ยเพราะมี skill ไว้เนี่ยเห็นป่ะอันนี้ไม่มีนะดูพลังเรา95เราก็กดออกอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าได้ป่ะนะ เนี่ยตี เราต้องเลือกอันที่สองก่อนนะ คือถ้าใครมาแล้วมันไม่มีอ่ะ นะอันเนี้ยออกไปอยู่หน้าเมืองไง แล้วเราก็เดินไป เดี๋ยวค่อยดูนะตอนมันแบ่งครึ่งเนี่ย มันจะยากนะครับ เพราะถ้าไปแค่2คนเนี่ย มันไม่มีตัวรับ damage อ่ะ เนี่ยผ่านไปนิดนึงอ่ะ ขึ้นเลยขึ้นไปอ่ะ มันจะเป็นตัวสีละมอนเนี่ย อย่างตัวเนี้ย มันเก่งไง เราก็เข้า ปราสาทนี้ ถ้ามาคนแค่เราอ่ะ เราจะเปิดประตูไม่ได้นะครับ เพราะว่า ประตูมันต้องให้ไอ้ผู้ชายเปิดอ่ะ ไม่นั้นก็ใช้เวทแล้วก็เปิด แต่มันเนื้อเรื่องอ่ะ ตามเนื้อเรื่อง เนี่ย เวลาเรากดเนี่ย เขาจะใช้แรงของไอ้ผู้ชายอ่ะ เปิดให้นะ เห็นป่ะ ในนี้มันมี หลังกำแพงอ่ะ มันจะ ใช้ไอ้เนี่ย ไอ้อะไรนะ ไอ้เลขาอะไรเงี้ย มันจะ ใช้เปิดได้ตอนหลังอ่ะ กดผิด กดผิด เนี่ยพอเรามาคุยกับเขาอ่ะ เขาก็จะไล่เราออกไปเลยนะ ขอโทษครับ นี่ไล่เราออกมา ไม่นานได้จับตัวเรานะ เราก็เดินขึ้นมาอีกนิดนึงก็เป็นหมู่บ้านละ และตรงนี้มันมีอะไร มันมีท่าเรือนะครับ มันมีท่าเรือ นี่มันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็เดินมาให้ดู แล้วก็เรา ไปด้านซ้าย นะจะเจอถ้ำนะครับ ถ้ำหรืออะไรหรือ อะไรนะ เนี่ยตรงนี้หนีไม่ค่อยได้นะครับ คือจะเจอนี่ บ้านไอ้ นักทำนาย จริงๆไม่จำเป็นต้องเข้ามานะแต่ถ้ามาก็มาได้ เขาจะบอกว่าไอ้นี่ไงไอ้ คนที่ฆ่าพ่อเราอ่ะ มันมี พลังที่ ยิ่งใหญ่ด้านมืด คุ้มครองอยู่แต่เขาก็ บอกอีกว่า แต่ฝั่งเราจะมี แสงจาก แสงสว่าง ช่วยเราอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่นะ มันก็จะบอกประมาณนี้ เนี่ย หนีลำบากนะ เห็นป่ะ ก็เดี๋ยวผมขอจบไว้เท่านี้ดีกว่านะ เนี่ยเดินแค่นี้ก็ต้องฮิว จริงๆใช้นี่กลับไปนี่เลยก็ได้เนี่ย นี่ใช้คนนี้นะใช้นี่ก็เลือก อันเนี้ยอันแรกเป็นเมืองแรก ส่วนเนี้ยเมืองที่สอง หมู่บ้าน แล้วก็อันนี้เป็น ที่สามหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะเป็นที่สามดิส่วนอันนี้เป็นท่าเรือที่มีท่าเรือใช่ป่ะ เนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปเติมพลังเองแล้วกันเอาหยุดแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าอย่างนั้นยังไงผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกัน